บ้านเหล่าเหนือตำบลห้วยแก่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นมีประวัติความเป็นมานับร้อยปีจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและมีอาชีพเสริมคือการทอผ้าไหมแบบลายโบราณมีครัวเรือนจำนวน สองร้อยสิบสี่ ครัวเรือนประชากร หกร้อยสามสิบหก คน คำขวัญของหมู่บ้านงามระงำเลิศล้ำผ้าไหมใฝ่วัฒนธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ของหมู่บ้านบ้านเหล่าเหนือเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองได้ รายได้เฉลี่ยของคนในหมู่บ้านจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อปี การขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นโดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านเหล่าเหนือมีนายอดิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมีคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนแบ่งการทำงานกันอย่างชัดเจน การมีส่วนร่วมคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านเหล่าเหนือมีการจัดประชุมกันเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งจัดเวทีเสวนากิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่เสมอมีการเรียกประชุมชาวบ้านเป็นประจำจัดให้มีกิจกรรมร่วมกันของชาวบ้านมีการจัดกลุ่มรวมการทำงานซึ่งชาวบ้านเหล่าเหนือจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านและหน่วยงานภายนอกคณะกรรมการหมู่บ้านมีการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันศึกษาวัดอาทิการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้านการบริหารจัดการแหล่งน้ำการส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่มีการจัดตั้งที่ทำการคณะกรรมการหมู่บ้านมีช่องทางเผยแพร่ข่าวสารต่างๆอย่างทันสมัยมีการประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวทุกวัน มีผังโครงสร้างคณะกรรมการหมู่บ้านติดแสดงไว้อย่างชัดเจน มีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านและจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมเป็นประจำทุกปีจัดทุนการศึกษาให้เด็กกับนักเรียนส่งเสริมให้เด็กเล่นกีฬา แผนพัฒนาหมู่บ้านมีฐานข้อมูลของหมู่บ้านเพื่อจัดทำแผนโดยใช้ข้อมูลจปฐ.มีการจัดประชุมประชาคมร่วมกับหน่วยงานราชการท้องถิ่นภาคประชาสังคมในการวิเคราะห์สถานะของหมู่บ้านเพื่อกำหนดโครงการแผนงานและดำเนินกิจกรรมตามแผนมีการปรับปรุงทบทวนแผนเป็นประจำทุกปี โครงการพระราชดำริ บ้านเหล่าเหนือได้น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการในพื้นที่และขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านจนพัฒนาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ มีการใช้พื้นที่ทำโครงการโคกหนองนาโมเดลเพื่อเป็นสถานที่เรียนรู้การเกษตรทฤษฎีใหม่ มีการดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานโดยการนำจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ การส่งเสริมเศรษฐกิจ บ้านเหล่าเหนือจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพต่างๆภายในหมู่บ้าน ก่อให้เกิดความสามัคคีภายในชุมชน กระตุ้นให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของหมู่บ้าน อาทิ กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านเหล่าเหนือ กลุ่มปลูกผักปลอดภัย กลุ่มทำขนม กลุ่มผลิตน้ำยาล้างจานบ้านเหล่าเหนือ กลุ่มผลิตเซรั่มจากโปรตีนไหม กลุ่มจักสาน กลุ่มอาชีพสตรีเลี้ยงสุกร การพัฒนาสังคม มีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการทำหน้าที่เจรจาไกล่เกลี่ย ประนีประนอมข้อพิพาท สำเร็จและยุติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดทำกฎกติกาหมู่บ้าน การจัดตั้งด่านชุมชนรักษาความสงบเรียบร้อย เวรยามภายในหมู่บ้านและช่วงเทศกาล การจัดชุดปฏิบัติการสายตรวจเดินเท้าภายในหมู่บ้าน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บ้านเหล่าเหนือเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยได้นำเงินจากกองทุนแม่ของแผ่นดินไปสนับสนุนป้องกันยาเสพติด นอกจากนั้นยังส่งเสริมกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนห่างไกลยาเสพติด มีการจัดตั้งชมรม To be Number One มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมเป็นสมาชิกจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน จัดตั้งกลุ่มไลน์คนเหล่าเหนือเพื่อเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังภัยพิบัติต่างๆ จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ การทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันรัฐพิธีต่างๆ การจัดการสิ่งแวดล้อม จัดตั้งกองทุนฌาปนกิจขยะ เพื่อจัดสวัสดิการให้กับคนในชุมชน โดยเน้นหลักลดใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ รณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ทำความสะอาด จัดภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน การปลูกต้นไม้ การทำเสวียนต้นไม้ รณรงค์ไม่ให้มีการเผาขยะ เผาตอฟาง เผาป่า การพัฒนาคนและสร้างเสริมสุขภาพกายใจ มีการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวในหมู่บ้าน การปฏิบัติธรรมในวันสำคัญ ส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้าน ได้แก่ วัดป่าภูระงำ ซึ่งเป็นสถานที่วิปัสสนากรรมฐานของจังหวัดขอนแก่น มีการจัดงานบวงสรวงเจ้าแม่ภูระงำเป็นประจำทุกปี ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าวัดฟังธรรม ปฏิบัติธรรม จัดกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา มีเงินเหลือพร้อมสู้วิกฤต การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ อาทิ การเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุในหมู่บ้าน จัดทำกติกาหมู่บ้าน ด้านสุขภาพ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สร้างการรับรู้สู่ชุมชน ในการใช้ชีวิตแบบ New Normal อสม.ร่วมคัดกรองและอำนวยความสะดวกในสถานศึกษาในวันเปิดภาคเรียน จัดชุดสายตรวจเดินเท้าเพื่อตรวจตราภายในหมู่บ้านไม่ให้มีการมั่วสุม จัดกิจกรรมเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมไข้เลือดออก การดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล กระทรวง กรม จังหวัด และอำเภอ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน บ้านเหล่าเหนือได้ขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้าน จนเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับพระราชทานโล่รางวัล พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และโล่รางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวเชิงประเพณีและวัฒนธรรม ซึ่งมีความพร้อมเป็นอย่างมาก ด้านศักยภาพของชุมชน นำหลักการตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง และเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความเป็นเมืองไมซ์ การช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ บำบัดปัดป้องภัยพิบัติ ภยันตรายสาธารณะ และช่วยเหลือผู้ประสบภัย คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านเหล่าเหนือ แก้ไขปัญหาภัยแล้งของชาวนา โดยการทำกล้านาแปลงรวม เพื่อนำไปปลูกในนาข้าว ในช่วงที่มีน้ำฝน และได้ดำเนินการแปลงรวมอีกครั้ง เพื่อนำผลผลิตที่ได้ไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ มาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ได้นำราษฎรปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน เพื่อเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน ลดรายจ่ายในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว โครงการครัวปันสุข แปดสิบ หมู่บ้าน แปดสิบ วัน ปันกันอิ่ม คณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดทำครัวปันสุข โดยนำพืชผักสวนครัว ข้าวสารอาหารแห้ง จากผู้มีจิตศรัทธา นำมาจ่ายให้กับราษฎร ณ ศาลากลางบ้านเหล่าเหนือ การสำรวจผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้สำรวจผู้ได้รับผลกระทบในหมู่บ้าน จำนวนทั้งสิ้น สิบ ราย ดำเนินการรายงานข้อมูลผ่านทางระบบไทย คิว เอ็ม ภายในกำหนด เพื่อให้ราษฎรได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โครงการธนาคารอาหาร ฟู้ดแบงค์ บ้านเหล่าเหนือ ได้จัดทำธนาคารอาหารไว้ ณ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงสวนพิมพา เพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชน อาทิ การปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ นอกจากนั้นยังได้ขยายผลไปยังวัด โดยมีการจัดทำแปลงผักไว้ในวัด ซึ่งแต่ละครัวเรือนสามารถนำมาประกอบอาหาร และหากเพียงพอก็จะนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้